Sakura Art space
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เอื้อมอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่เอื้อมจะมาสอนน้องสร้างงานศิลปะง่ายๆจากใบไม้ แล้วก็จะนำสีชอล์กกับสีน้ำเนี่ยมาใช้ด้วยกัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มจากเอาใบไม้ เนี่ยวางด้านหลังของกระดาษ ใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ แล้วก็เอาสีชอล์กสีขาว ค่อยๆฝนลงไปตามใบที่เราวางเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆย้ายใบไม้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมสีน้ำกัน น้องๆเลือกสีที่ชอบนะ แล้วก็ค่อยๆบีบสีลงไปได้เลย พอเสร็จแล้วน้องๆก็ผสมน้ำ เสร็จแล้วค่อยๆคนสีนะคะ ให้สีกับน้ำมันเข้ากัน คนไปทุกๆสีเลยนะ ต่อมานะเราก็จะใช้สีน้ำมาระบายบนกระดาษที่เราได้ระบายสีชอล์กเอาไว้นะคะ น้องๆค่อยใช้พู่กัน ค่อยๆจุ่ม แล้วก็ค่อยๆระบายลงไปนะ ที่เราทำใบไม้เอาไว้ ก็ค่อยๆจะปรากฏขึ้นมาทีละใบ สามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ เท่านี้น้องๆก็มีผลงานสุดเจ๋งไปอวดคุณพ่อคุณแม่กันได้แล้วนะคะ งั้นวันนี้พี่เอื้อมขอลาไปก่อน คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมาติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย